สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ วันนี้เรามาพบกันที่วัดดอนใหญ่ ไหนเอ่ย ดูภาพ
เข้า
เดี๋ยวดูภาพกันนะ
เข้าไปดูข้างในกันจ้า
พญานาค
วัดดอนใหญ่จ้ะพี่น้อง
ทำบุญคนละเล็กละน้อยบุญไม่ไปไหนหรอกนะต่อเสริมเพิ่มไว้นะ ต่อไปในอนาคตนะเราก็ไม่รู้ว่าจะ
ข้างในจ้ะ วัดเป็นงามงามจ้ะพี่น้อง
มีโอกาส ตอนไหนอย่างไรวันนี้เรามีโอกาสเราก็ทำไว้สะสมบุญไว้นะ
ขึ้นไปไหม
ว่าทำไปเถอะนะจะได้เป็นบุญของเราสะสมกันไปเรื่อยๆเพราะว่าการสะสมบุญนี่ในการทำบุญหรือว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
โอ้ยร้อน
นะจะ เป็น
สาธุสาธุน้ำกันจ้ะพี่น้อง
ตัวเราแล้วก็
เอาบุญมาฝากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ในโอกาสต่อไปก็จะได้รับความ
อยู่วัดดอนใหญ่จ้ะพี่น้อง
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เรื่องการ
ขึ้นไปข้างบนกัน
ดำเนินชีวิตประจำวันของเราธุรกิจการงานด้วย
เดี๋ยวเข้าอันนี้กัน
ก็ถือว่าพี่น้อง ก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อน
นี่เราเดินตรงนี้นี่สวยนะเนาะ
เราก็ไม่รู้ว่า
เนี่ยจ้ะ
เพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
สวย ระฆัง อุ้ยระฆังไม่ถึงเลยอ่ะ
สะสมกันเรื่อยไป ก็ถือว่าโชคดีป้าจ๋า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาข้างในกัน
ขายเดี๋ยวเอาเป๋าไปใส่
โอย่ามาเร็ว นิวเอาน้องด้วยนะลูก
รู้แล้วครับ
เร็วๆพามาไหว้พระกันเร็วๆ
เป๋าตัว เดี๋ยวเอาไปใส่ปัจจัยก็ไม่รู้ว่าจะรวยไปไหนแล้ว
มาเร็ว เอาน้องด้วยลูกเอาน้องด้วย เร็วๆมาเร็วเอาน้องด้วยเร็ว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 มาไหว้พระข้างในกัน
ไว้จับโอ้ย โอ้ย
มาเร็วจับมือน้องมาด้วยลูก จับมือน้องด้วยลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลงกราบพระก่อนกราบพระก่อน สามครั้งลูก นั่งสมาธิก่อนลูก นั่งสมาธิก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโบ้กุ้งออนทัวร์ด้วยนะคะ
ทุกลานบุญนะ เหตุฐานทำบุญทุกวัดก็ ก็จะได้บุญเหมือนกันทุกทุกสถานที่ทุกวัดนะ อย่างเช่นวัดดอนใหญ่ของเราก็มีปู่ท้าวเวสสุวรรณ
หกหกหนึ่ง ที่เดี๋ยวได้หกหนึ่งออก เก้าหนึ่ง อันนี้ก็สามหนึ่ง